สวัสดีจ้าพี่น้อง ดอกแรกแหกมานเนาะจ้ะ งามงามพี่น้องแข็งตลอดอยู่ มีอีกบ่จ้ามีเพื่อนไหม ดอกที่สองจ้ะพี่น้อง พุ่ง งามงาม เมื่อนี้บ่ได้เอา ขาตั้งกล้องอยู่กระเป๋าหลังอันนี้หมูอ้วนเป็นพี่น้อง มีเพื่อนไหม ดอกที่สามจ้ะ พี่น้อง ปาดข้างนี่บ่พี่น้อง ยังมีให้เจ็บอยู่จ้า ไปต่อจ้ะ ปาดเลยจ้ะ โอ้ย จุกรุด จับแห้งหลายแอน ไม่แน่ใจนะจ๊ะพี่น้อง ไม่ใจสิเป็นแฝดล่มนะจ๊ะ นี่ แน่ใจว่าเป็นเห็ดเพิงนะจ๊ะ สวยสวยดอกใหญ่ๆพี่น้อง ราคา สวย สวยมากจ้ะ ฟังไปคือเก่า พี่ดอกหนึ่งจ้ะ พี่น้อง เห็นน้ำแมนบ่ เดี๋ยว ดอกหนึ่งพี่น้อง สวยๆจ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้อง น้ำน้ำน้ำ มันขาเงาจุดโหลดอยู่พี่น้อง เด็ดขาออกเลยจ้ะ เดี๋ยวค่อยไปปาดนะจ๊ะพี่น้อง ดอกนึงพี่น้อง ดอกไงงามงามแท้เป็นตึกฝนว่านี่จ้ะ มันยังสิไปปาดขาเอาเนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเกาลัด Maronen น้ำจ้ะ อาจจะไล่ตายเด้อพี่น้องเอ้ย คอยลบน้ำจ้ะ งามงามพี่น้อง ซูมแม่ ปาดไปน้ำเนาะจ้ะ มันสิสะอาดกระตาเนาะจ้ะพี่น้อง FC บอกว่าให้เราเอาเนาะจ้ะ เนี่ย ขา อวบอวบ อันนี้แอนเด็ดขามาแล้ว สวยจ้ะ ไปต่อจ้ะ จักเห็ดหยังเลยจ้ะ แต่ปู พี่จ้ะ พี่ ได้บ่บัว เจ้าของแล้วจ้ะ ใส่ละแอนเดียวมั่งจะเห็นอยู่ หาต้อง น้อง วางไว้ก่อน พี่น้อง ขางามๆ เด็ดเอาเลยจ้ะ ได้บ่ หักเอาเลยจ้ะ ปลาพี่น้อง หมูอ้วนอยู่ทางพูนพี่น้อง ปลาสนนะจ๊ะ หมูอ้วนพี่น้อง หมูอ้วนพ่อสามดอกงามงาม ปาดไปน้ำเลยพี่น้อง แต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยมาปลานี่ก็ได้ งามแห้งพี่น้อง มันแกน ฝนตกเมื่อวานนี่เด้พี่น้อง ไปต่อจ้ะ น้ำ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  ปัดเลยจ้า หนึ่งดอก สองดอกคุณอีกพี่น้อง น้ำแอนบ่ สามดอก พี่น้อง น้ำน้ำ แบล็คเบอร์รี่บุหรี่ปลานะจ๊ะ โอ้ยงามพี่น้อง มีอีกไหมจ๊ะ ผลไม้ป่านะจ๊ะ ยังมีหลงเหลืออยู่เนาะจ๊ะพี่น้อง พี่น้อง สวยสวยจ้า เสียงเครื่องบินเนี่ยเด้อพี่น้อง ดอกหนึ่ง อ๋อมีคนปาดไปแล้วพี่น้อง เห็นอย่างน้ำแอนบ่จ้ะ งาม ถุงมือใส่ข้างนึงกับวัฒนาได้อพี่น้อง ทำความสะอาดออกเลย นี่ราคาพี่น้อง งามคือประเวทนี่พี่น้องเลย พี่น้อง เห็นบ่ พวก พี่ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย ดอกสวยจ้ะ วางตรงนี้ก่อนเลยพี่น้อง พี่ดอกหนึ่งพี่น้อง สวยๆจ้ะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ น้ำน้ำน้ำ ได้ใช่ปะได้แต่ดอกมันพี่น้อง ขาโดนแทะไปแล้ว ดูดอกนี้ด้วยจ้ะ โอ้ดอกนี้สวยจ้ะ แข็ง มีอีกไหมจ๊ะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ มีเจ้าของแล้ว พี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ขาเป็นยังขึ้นไปแล้วเพราะว่าฝนตกนะจ้ะพี่น้อง ลุ้นกันจ้ะพี่น้องว่าดอกนี่สิได้บ่ ดอกบักใหญ่จ้ะ ขอน้ำออกก่อน บ่ใส่ถุงมือค่ะนึงเลยจังซี่ล่ะพี่น้องบ่ถนัดจ้ะ โอ้ พี่น้อง สวยๆจ้ะ นี่แม่งแค่น้อยก็ช่างมันจ้า อีดอกหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ เห็น ให้เพิ่งไล่ตาน้ำข่อยสองดอกจ้ะ โอ้ สวยสวยจ้ะ สวยสวยจ้ะอยู่ในรู ไม้ วางรวมกันไว้ก่อนนะจ๊ะ ดอกหนึ่งพี่น้อง ตะมุตะมิ กำลังสวยพี่น้อง อ่อนน้ำข่อยบ่พี่น้องพี่ดอกหนึ่งพุ่นดอกหนึ่ง สามดอกจ้ะ สวยสวยจะหักเอาเลยโอ้ย ได้บ่พี่น้องบ่ได้ก็ฟังไว้นี่จ้ะ เอาเข้าที่เก่าปีหน้าฟ้าใหม่เจอกัน ดอกนี้ได้ไหม โอ้ยฝนตกพี่น้อง บ่ได้แล้วจ้ะ ดูดอกนี้จะได้ไหม ดอกนี้ได้จ้ะ แต่ก็บ่เอาดอกพี่น้อง อยู่นี่ละ สิเลือกเอาแต่ดอกตุมุติมิแล้ว ดอกนี้พี่น้อง สวยสวยจ้ะ ดอกนึงได้บ่ โอ้ย ขานั่งเนาไปแล้วจ้ะพี่น้อง ม่วนอีกแล้วพี่น้องขอเอาน้ำมาก่อนเด้อพี่น้อง เออ ถ้าปนัน มันก็เกี่ยวมือเขาอยู่พี่น้อง สองดอกจ้ะ สวยสวยจ้า แข็งแข็ง สงสัยทากสิบ่เห็น สีดอกแล้วจ้ะ ผึ้งเลือดจ้ะ ได้ไหมนี่คือเห็ดผึ้งเลือดขาแดง ผึ้งขาแดงเนาะจ้ะ พี่น้องเมืองฝรั่งเก็บเห็ด กลมเก็บเห็ดซอยเมียพี่น้อง อ๋อผึ้งขาแดงพี่น้อง บ่เอาจ้ะนี่ดอกหนึ่ง มาไม่ทันแล้วจ้ะ สายไปแล้ว พี่น้อง จะขี่แรงใช่มันเมินฝนพี่น้องเลย ฝนตกมาวัน ดูออกอ่อนๆ นี่ได้ไหม ได้จ้ะพี่น้อง แกะฟองน้ำออก เพราะว่าเขาสิบ่เอาเลยได้พี่น้อง ข้านแกะ ขามันนั่นแหละพี่น้องฝนตก ขาเป็นเวนเนี่ย เป็นเวนนั่งเอ้ย ได้ไหม ได้ แกะพี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ยังขาวยังจ้ะ บ่ได้ขึ้นล่าได้จ้ะมือแอนไปถือแล้วมันก็นั่งกระดำ แอนก็สิแกะไปเลยจ้ะบนนากระตา จ้ะ ได้ไหม เก็บไปน้ำกันนักเนาะจ้ะพี่น้อง แกะไปน้ำเลยปาดไปน้ำเลยจริงๆเนาะจ้ะ ฉันเป็นปลาอยู่ใกล้นี่โอ้ยบ่อยู่ดอกเลิกงานมากสิมาดอกพี่น้องเลย บ่ไปเนาะจ้ะนากระตา แกงแซ่บคือกันจ้ะ ข่อยคือว่าข่อยปัดแล้วนะ ดอกนี้แข็งครับ โอ้ ปวดเอวสองตายายมาอยู่ในป่า แกะออกนี่ก็ดีกันอย่าฟองน้ำ เป็นเชื้อไว้ปีหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง ปีหน้าฟ้าไม่พ่อกันจ้ะ มองได้บ่ดีกับปาดออกเชือนออก เก็บไว้กินหน้าหนาวเนาะจ้ะพี่น้อง มันบ่เป็นนักอยู่บ้านแล้วก็ได้เป็นเชื้ออยู่นี่พร้อม ใส่อีก ได้ไหมคิดว่า ได้อยู่จ้ะ ขาวเจาะอยู่ ได้ไหม ไม่ได้ หมูอ้วนเพิ่นเสิร์ชเพิ่นเลี้ยน เพิ่นเห็นเมียกินแล้ว ว่าเป็นหยังเพิ่นอยากลองเนาะจ้ะ เพิ่นสิเลือกดอกอ่อนๆฉันสิลองกินมึงเพิ่นว่า ฝรั่งเนาะพี่น้องไง โอ้อย่าเพิ่งตกเลยแม่ ข่อยว่างไว้ต่อได้บ่ตัวหนึ่ง ขาได้บ่บ่ ได้ไหม เชือดดูก็รู้ ได้พี่น้องดอกแกนดีขนาด ยังไม่ลามกินข้างบนจ้า เรียบร้อย ปวดขาพี่น้องมันทางนั่น พี่น้อง น้ำ สวยๆจะโอ้โอ้โอ้ แม่ขอก่อนนะลูกนะ ดอกนึงพี่น้อง พี่น้อง ย่างมากพุ่นหนึ่งดอกสองดอก สามดอกคุณจ้ะ มีอีกไหมจ้า หนึ่งดอกหมดนะจ๊ะ ยะ สามดอก แต่ดอกงามๆพี่น้อง มาตักไก่หมด ดอกใหญ่ใหญ่ พูดละ ห้ามรุ่นกันว่าจะได้บ่พี่น้องพี่น้อง ขาไปแล้วเอาแต่ดอก สามดอกพี่น้อง สามดอก พี่น้อง มีแต่ดอกงามๆจ้ะ นี่คือมาป่าใหม่เนาะจ้ะ สองดอก ได้บ่บ่ได้ ไม่ได้ก็เอาดอกนี้จ้า นิ่มๆแล้วจ้ะพี่น้องอันนี้ มาป่าใหม่พี่น้อง ดอกหนึ่งพี่น้อง อึบ หักเอาดอกเอาดอกรถพี่น้องนี่ดอกหนึ่ง แก่นแก่นแข็งแข็ง พี่น้อง ได้บ่ได้จ้ะแข็ง ดูอีกเก็บมวนๆเลยจ้ะพี่น้องปลาเนี่ย หนึ่งดอก สองดอก จ้ะดอกนี้งามคือพอเวทเนี่ย เปิดงามงามพี่น้อง สามดอก สี่ดอกห้าดอกได้ไหม ไม่ได้แล้ว ดอกนี้ได้ไหม ได้พุ่นดอกหนึ่งพี่น้อง มาร่วมกันไว้ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก เฮ้ยงามพี่น้อง Warum nicht kommen her vorher พี่น้อง ใต้ต้นสนหน่อย ถ่ายรูป โอ้ยขาหัก ไอ้กระดอกมันพี่น้อง งาม เกือบเหยียบพี่น้อง ใช่อันนี้คอยพอเห็น งามงาม นี่ดอกหนึ่ง ได้จะดอกอีกแล้วขาหักโอ้ยขาแกนพี่น้อง แป๊บหนึ่งพี่น้อง เพื่อนเพื่อนจ้าเนาะจ้ะ สวยๆเนาะจ้ะหนึ่งดอก เอาน้ำออกก่อน สองดอก สามดอก อุ้ยสวยจ้ะพี่น้อง พี่น้อง ทำไมฉันมาเจอเธอช้าไปจะได้ไหมดอกนี้ มาลุ้นกันพี่น้อง ได้จ้าดอกบักใหญ่ งามจ้ะ ดอกหนึ่งพี่น้อง ข้างกระตานี่เอง โอ้ยงามพี่น้องสองดอกแม่ลูก พี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้สวยสวย สวยมากเลยจ้ะดอกนี่ แข็ง เรามาช้าไปเนาะพี่น้องเละแล้ว แต่ดอกนี้นะไม่เละเนาะจ้ะ สวยสวยพี่น้องโอ้ คือมีเจ้าของแล้ว บ่อยนั่งกินซะ มาซาพูด พี่น้องเลย ได้ไหม ต้องลุ้นกัน ขาบักไง มาลุ้นกันจ้ะ มาสิได้บ่ ว้าดพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยจ้ะ นี่ อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง พุ่นอีกสองดอก ป๊าดพี่น้องเนี่ย อ่ะ วางไว้ซะก่อน พี่ พุ่นดอกแก่แล้วพี่น้อง สามดอก ดอกนี้เท่าแล้ว สุโกเสียนเพีย ฮุก แม่ พี่น้อง สองดอก โอ้ my god oh my god here is wind geyser here มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง มีอีกไหมจ๊ะ อักถุง ไปเก็บไปได้อพี่น้องเลย นี่พวกนี้ พี่น้องเอิญจะเอาเห็ด รูปหน้าตาแปลกๆมาให้เบิ่งหน่อยจ้ะพี่น้อง แอนจะเอาให้เบิ่ง พี่น้องเห็นบ่ บ่รู้เห็ดอีหยังพี่น้องแต่ว่างามบ่แตะเนาะจ้ะ สภาพป่า เนี่ยจะเอามาให้เบิ่ง แสดงว่าเขามาเฮ็ด กับโคงกับเขาอีหยังอยู่นี่นะจ้ะพี่น้องมาพัก สุ่มยิ่งดุ้งกวางนะจ้ะ มันสภาพเลยจ้ะ สภาพพา มีทางให้ย่างขึ้นไปเด้อจ้ะ พักข้างแรมเบิ่งสัตว์นะจ้ะคุณหมูอ้วน มีกระได พุ่น ใบไม้ก็เริ่มสิร่วงหมดแล้วนะพี่น้อง ย่างพากันมาเบิ่งป่าสำรวจป่านำ เก็บเห็ดนำจ้ะ น้องไอ้เห็ดอิหยัง ดอกไงจ้ะ นี่พุ่นล่ะ ไงก็มือแอนอีก นั่นเชื่อให้เบิ่งพุ่นล่ะ ใต้ดอกมัน ไงก็นายอันอีก พี่น้องเอ้ย อ้วน ป่า ใบไม้ก็หมดแล้วจ้ะ ร่วงหมดแล้ว ขาวๆอยู่นี่แม่นเห็ดได้หนึ่งพี่น้องใช่แม่นเห็ดอหย่าง นี่พูดละ เป็นแพร่เลยจ้ะ ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะจ๊ะ มนางลงมาเห็นเด้อจ้ะ ฮะ ผึ้งเกาลัดจ้ะ ดอกสวยๆ จ้าพี่น้อง คนดอกหนึ่ง ใต้มอดนี่พี่ แต่ดอกงามๆพี่น้องเนี่ย มีอีกไหมจ๊ะ